ต้องสิไปสิมาตัว สิเดียวกูอยู่ห้ามมาตัวหน้าตัวหลังมาฮอดนี่
นี่ครับผม <laughs> พ่อใหญ่ทนนะครับเพิ่นแต่งหม่องไว้ให้หลานเพิ่นเล่นนะ เพิ่นว่าหลานเพิ่นสิมานะครับ หลานสาวเพิ่นสิมาเพิ่นแต่งไว้ให้ ไว้ให้หลานกูเล่นว่าซั่นว่า
เล็กน้อยเจ้
จมให้ข่อย จมให้ข่อยบ่เฮ็ดเวียกนะครับผม แต่งไว้ให้ลูกกูมาว่าซั่นว่า ครับพ่อใหญ่ทน เพิ่นย้านหลานสาวเพิ่นบ่มีหม้องนั่งเล่น หม้องนั่งเล่นหม้องนอนเล่นย้านหลานสาวเพิ่นร้อนนะครับ <coughs>
ไปเห็นผู้สาวว่านนี่
ฮะ
คือว่าบ่ได้ไปเห็นผู้สาวว่าน
<laughs> ผู้สาวเด้อ มีแต่คนอยากเห็นเนาะผู้สาวผมเนาะ <laughs>
มารวดลูกหลานเขย
เออ ร้านเคยติ
เออ
เออ มาส่งมันเรียนเหรอติ
เออมาส่งเรียน
<laughs> เออ นี่ครับ ไอ้ทน
ไปสมัครเป็นหลานเขยก็มาส่งเรียนตัว
เออ เพิ่นแต่ง
พ่อใหญ่ทนมือได้หลานสาว
อืม
หาอยู่หลานสาวพ่อใหญ่ทน
อืม
แค่เซี่ยวอยู่
อืม หลานสาวพ่อใหญ่ทนนะครับ นี่ครับเพิ่นเฮ็ดเวียก ถ่ายหลานสาวเพิ่นมาเด้ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดให้ข่อยเด้เพิ่นเฮ็ดให้หลานสาวเพิ่นเด้เพราะว่าหม้องนี้เรือนหลังนี้เพิ่นก็สิยกให้หลานสาวเพิ่นนะ เออเพิ่นบ่ได้ยกให้ข่อยเด้พี่น้องเอ้ย ข่อยได้แค่เป็นผู้อาศัยเด้ ผู้อาศัยแล้วก็ผู้ดูแลเด้ พ่อใหญ่ทนเราบ่ได้ยกให้ข่อยเด้ซี่ เรายกให้หลานสาวเราเด้ เพิ่นว่าข่อยใหญ่แล้วว่าซั่นว่า ไปหากินเอาว่าซั่นว่า หลานสาวกูคันได้ใหญ่อยู่ว่ะเพิ่นว่า <coughs> หลานสาวกูทันได้ใหญ่อยู่ นี่ครับผม อ๋อเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดบ่อยู่บ่เซานะครับผม เพิ่นก็จมให้ข่อยพร้อมว่าบ่เฮ็ดเวียกว่าซั่นว่า หลานกูสิมาแล้วมาเฮ็ดให้มันแล้วเด้อว่าซั่นว่า อืม เฮ็ดหม้องนั่งเล่นหม้องอยู่หม้องเซาให้หลานกูเด้อว่าซั่นว่า นี่นะครับผู้เฒ่าเนาะ เพิ่นก็ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆกวาดค่อยๆทางไปเรื่อยๆนะครับเฮ็ดของเพิ่นไปเรื่อยๆตามประสาผู้เฒ่า แต่ว่าเฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วเฮ็ดได้หลายเด้บัดนี้เฮ็ดได้หลายกว่าคนหนุ่มเลยเนี่ยโอ้ลมเย็น ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่สามสิบเอ็ดองศานะครับผมเนาะ สามสิบเอ็ดองศาพอใหญ่ทน ก็ เดี๋ยวสวยๆมาเพิ่นก็ไปหานอนเว้นเช้าห่มเช้าแดดแล้วล่ะครับผม เอฟ ซี นะครับผมมื้อนี้ก็ บ่แน่ใจว่าสปริงเกอร์สิมาบ่บ่สปริงเกอร์น่าจะมานะมื้อนี้นะ
เดี๋ยวเชี่ยไปเชี่ยมากว่าตัวดินนี่ซื้อ
อืม
เดี๋ยวไปเชี่ยไปซื้อ
อืม
เชี่ยอะไร ต้องหาก็กา เราบ่ได้กาเดี๋ยวขาดแดดโพด
แดดโพดพ่อมัน
กูยังเหี่ยวหมดเลย
เออมัน ผักมันบ่งามดอกปลูกใส่แดด
อือ ต้นบางนาว
เออ
มือเหี่ยว
เออ
ยังว่าเว้น
อืม
กูว่ากูเปียกกินน้ำหงกูยังเหี่ยวอยู่หั่น
อู้แดดมันคักซั่นเด้พ่อ เอาไปเบิดโลดทั้งหินทั้งอันนั้นล่ะทั้งหินทั้งดินนั่นล่ะ
ไม่ยัง
คือบ่ขุดไปเบิดโลดซะดอกทั้งหินทั้งดินนะ
โอ้นี่ก็เกิดวัดนี่ล่ะโตเอาไปเที่ยวหลายมันกันหนักถึงตัว บ้า
<laughs> โอ้เป็นบ้าแล้วข่อย
พอเฮ็ดไปเท่าเล็กเท่าน้อยมันเกิดเบาเจ้าของบ่เปลี่ยนแห้งของ
อืม
ว่าเจ้าของแห้งใส่ตึงตึงตึงไปหันโดนหัน
โอ้ย หายใจหับๆเด้อ
ปวดร่มมากมากเลย
<laughs>
พอเห็นได้เบาพอชาพอเคลียร์ไป ให้เบากำลังใจของแห้งใส่
อืม อืม
มันก็ได้เฮ็ดโดนคันเฮาเฮ็ดโดนมันก็ได้หลายตัว
อืม
เฮ็ดเก่งเอาแห้งตึงตึงใส่ข้าวเดียวไปนั่งคอมเอ้ย
อืม
มันบ่ได้หลายทอเฮ็ดน้อยๆหรอก
อืม
เอาไปเที่ยน้อยหรอก น้องรถ สมัยตะกี้ฟันกันแท้แข่งกันวะ
อ่า
ฟันกันแท้หน้า
อ่า
มามันฟันกันแท้แข่งกัน ให้ถึงเสียนก่อน ให้จะได้เสียนหนึ่งมือหนึ่งให้จะได้เสียนหนึ่งมากัน
อืม
เออ สี่สิบเมตรเนี่ยควบยาวเนี่ยใช้หอดก่อน
อืม
ใส่เงินหลาย ดึกบักคนเจงได้บัดนี่เพราะว่าคนเจงคนเฮ็ดได้เร็ว ใช้ทวนทวนไป ได้เครื่องนึงอันบักกัน บักซ่าซ่าเนี่ย บักนั่นได้ได้ยี่สิบเมตร
อืม
บักนี่หัวก็ได้สิบห้าเมตรบักซ่าซ่าเนี่ย
อืม
บัดนี้ พ่อบักกันได้ยี่สิบเมตรเพิ่นชนะตัวเพิ่นไงอ่ะ
อืม
นั่งเพิ่นว่านั่งสูบยาสูบไปสูบว่ารับพร้อม คุณแล้วล่ะ
อืม
เพราะบักกันนี่มันบ่เศร้าดีบาดค่อยเฮ็ดไปค่อยเฮ็ดมา คือว่า บักซ่าฮอดก่อน
อืม
ฮอดเส้นไส้ก่อน
อืม
บักปั้นกระแทซ่านี่ได้สี่สิบเมตรก่อน
อืม อืม
บักปั้นกระแทแล้ว หัวก็ได้อัน สามสิบเมตรบักกันได้สี่สิบเมตรแล้ว
อืม
บักซาได้สี่สิบเมตรบักเลี้ยวได้สามสิบเมตร
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยวเฮ็ดจังไดก็เลี้ยวดอกซั่นแล้วล่ะ
พ่อปั่นเต่ากับกระต่ายเหรอติ
พวกโตก็ตายพวกหยังก็ว่า
อืม
โอ้กูเร็ว ภาษา
อืม
นอนเรียนอยู่มันก็ได้
อืม
ทีนี้ ควบคือคนน่ะ
อืม
ภาษาเราซ่า
อืม
ซ่าซ่าเขาบ่เท่าเพียงเทีย เบิดมือยังคำ
อืม
ตัวละเศร้าเอาเศร้าเอา เขาสูบยา บ้านของแท้เขาสูบยาไปได้กรอบหนึ่ง เจ้าของแม่ไปเศร้าสูบสามเที่ยวคน เขาสูบเกาะเดียว เขาสูบยาตัวเดียว เจ้าของสูบได้สามตัว นั่งสูบอยู่หัน
อ่า
นั่งสูบยาได้สามตัวเขาสูบยาตัวเดียวเขา ปั่นกันแท้ได้ หลายกอ
อืม
เป็นคำมากบทสุดท้าย สูบบักซ่าบ่อยเลย โอ้ย ทำเตาก็กัดตายเนี่ย
อืม
เป็นอัน
อืม
ประมาทเขาอะไร
ประมาณเท่าไหร่
พูดประมาท ทับเจ้าของชิบหายคือเพื่อนว่านเหรอ
อืม โอเคนะครับผมนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ
นั่งบ่คือเก่า
เออ
ไปเนี่ยไปเนี่ย
อืม